สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตาลมีสไลม์เซตมารีวิวกันอีกแล้ว เป็นเซตนี้เลยค่ะ สไลม์มิลค์เช็คค่ะ จากร้านนะคะทีทีทอยเทนค่ะ พี่ตาลนะคะไปซื้อมาจากเมกาวังบุรพา นี่เลย สไลม์มิลค์เช็คนะคะ มีความแปลกใหม่ตรงที่เราไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเราจะเช็คลงไปในขวด ที่เขาเตรียมไว้ให้เลยนะคะ วิธีการทำก็อยู่ด้านหลังนี่นะคะ นี่เลย พี่ตาลอยากเล่นแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ทำพร้อมๆกันเลย น่าเล่นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสไลม์มิลค์เช็คของเราที่เราจะมาเช็คกันในวันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะคะในหนึ่งเซตของเขา อันนี้นะคะ เป็นโลโก้น่ารักน่ารัก ตัววัว อันนี้วิธีการทำนะสไลม์มิลค์เช็คอันนี้นะคะ
สำหรับ
เราก็จะได้ขวดนะ เป็นขวดแก้ว เหมือนขวดใส่นมเลย น้ำยานะคะ น้ำยาตัวนี้มันจะมีในเซตอะแต่ละเซตนะที่พี่ตาลไปเลือกมา เขาจะให้ใสอะสุดใสอะหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะคะ ว่าจะเอาเป็นสีนมนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นเอ่อเป็นสีเป็นชานมนะคะ หลายๆรสนะคะ รสชาติของนมนะคะ พี่ตาลเอาเป็นตัวนี้มา สีนมนะคะ ที่ใส่สไลม์ที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นกาวหนึ่งขวด ขวดนี้ก็จะได้ฝามาด้วยนะ พร้อมฝาปิด โอเค สำหรับอุปกรณ์ก็ครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลย เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย วิธีการทำเขาบอกว่าให้เอาหลอด A นะคะ มาเขย่าให้เกิดฟอง นี่หลอด A นะ มาเขย่าให้เกิดฟองนะคะ โอ้พี่แตงเขย่าเรียบร้อย แล้วก็ได้ฟองแล้วนะคะ
จากนั้น
ให้เทลงไปในขวด ขวดเช็คนี้นะคะ ขวดแก้วที่เขาให้เอาไว้ พี่ตาลเทลงไปเลย โอ้ ตาลลืมเทกาว จริงๆแล้วเขาให้เทกาวลงไปก่อนนะ เราค่อยใส่น้ำยา A ลืมได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ก็ไม่เป็นไรนะ ใส่ที่หลังได้ เพราะเรายังไม่ได้เขย่า เช็คเลยไปจากนั้นก็ให้ใส่น้ำยา B ลงไปเลย นี่นะคะ น้ำยาตัว B นี่นะ เทลงไปเลย โอ้พี่ตาลบีบมันยิ่งฟองออกมาเยอะมากเลยนะ น้ำยาเอมันจะเป็นตัวที่มีฟองนะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าเช็คได้เลย ปิดให้สนิทนะ อุ้ย นี่เลย แน่นแล้ว โอเค แล้วก็ให้เขย่าเช็คนะคะ มิลเช็คของเราจะออกมา อืม เช็คสัก สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้สไลม์มาเล่นกันแล้ว ว้าว สีเป็นนมแล้วนะ ดู เขย่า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  เช็ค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 นะ เราไม่ต้องใช้ภาชนะอะไรเลย พอเขาจับตัวกันแล้วนะคะ น้ำยากับตัวกาวนะคะ จะเห็นได้เลย เวลาเราเช็คนี่มันจะหนืดๆละ นี่ ว้าว เช็คไปเรื่อยๆก่อนนะ ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ละ เริ่มจับตัวกันแล้ว ใกล้จะได้สไลม์แล้วนะคะ อืม เปิดดูก่อนนะ เราจะลอง เอาหลอดนี่เขี่ยดู จิ้มจิ้มดูนี่ ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ ว้าว เนื้อสไลม์เขาสวยดีนะคะ เหมือนฟองนมเลย เป็นวิปแล้วนะเนี่ย ดู ใกล้จะได้แล้ว นี่ค่ะโอ้ ไหว <laughs> เขาว่าเอามาเป่า ได้ด้วยนะ เป็นสไลม์ที่เป่าได้ เอาหลอดเขี่ยเขี่ยออกมาได้เลยนะคะนี่ เพราะว่าเนื้อสไลม์เขาไม่ติดขวดแล้วนี่ ฟูมาก บอกเลยว่าฟูมาก มิลเชคนี่ออกมาเป็นสไลม์วิปวิป วิปครีมอะวิปฟองนมอะวิปครีมที่ทานได้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อย่าทาน มันทานไม่ได้นะ โอ้เนื้อนุ่มมากเลยอะ ทานเอาออกมาก่อนดีกว่า เขาบอกว่าให้หมุนหมุนออกมาได้เลย เอาเอา ออกมาแค่นี้ แค่นิดเดียว เป็นสายไหมเลยอะ อุ้ยเนื้อสายไหมจริงๆนะดู ฟูมาก คือดี อยากลองเป่า <laughs> ที่เอาออกมาคืออยากลองเป่าดู เทสก่อน โอ้ยอะ อือหือไม่เห็นจะได้เลย หรือว่าเราทำอะไรผิดปกติไป <laughs> เสียงไม่ เสียงไม่น่าพึงพอใจเลย เสียงออกเป็นตดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะ ว่าสไลม์ที่ได้เป็นยังไง ได้สไลม์เลยนะ เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เนื้อสไลม์ที่เราได้ ฟูมากเลย ทำง่ายนะ ทำง่ายมากไม่ติดมือ ลองเล่นดูนะ นี่เลย ว้าว แผ่ได้บางอยู่นะคะ ยืดดีมาก ดูดู ดูไกลๆเนื้อสไลม์นี่เป็นฟองนุ่มๆนะคะ จะมองเห็นเลยว่ามันเป็นฟองนะ เนี่ยเป็นฟองเล็กๆ น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัวน้ำยา A นะคะ ที่เขาให้เขย่าก่อน เปิดฟองเลยนะคะ พอเราเช็คเช็คเช็คมันยิ่งจะมีฟอง นี่เรามาจิ้มดูนะ โอเค พี่ตาลว่ามันเหมือนขนมถ้วยฟู เนื้อมันฟูๆนุ่มๆหนืดๆ เนี่ย เวลาเล่นแล้วมันจะมีความ แน่นๆหนืดๆนะ ดูนะคะ ฟูมาก มิลเช็คก็เป็นสไลม์เซตอีกหนึ่งเซตนะคะ ที่พี่ตาลเอามารีวิวกันให้ดู ยังไงสำหรับคลิปนี้นะ พี่ตาลก็ ขอจบเท่านี้นะคะ นี่สไลม์ มิลเช็คฟูฟู ขาวจั๊วะเลยเป็นสีขาวมุกนะคะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้พี่ตาลก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้ บ๊ายบายค่ะน้องๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาเล่นกันอีกนะ